เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 5 มิถุนายน วันนี้กับรอบค่ำครับเรามากันที่การประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรล่าสุดกับการปล่อยนักเตะ 7 รายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบซีซั่น 2023-24 ซึ่งก็มีการยืนยันไปแล้วนะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาด้วยกับ 7 รายที่ว่านั้นนะครับก็ประกอบไปด้วย คนแรกเป็นราฟาเอล วารานกองหลังวัย 31 ปีชาวฝรั่งเศสของทีมที่หมดสัญญาไปหมาดๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายเนาะอายุก็ยังไม่เยอะเลยนะครับคุณภาพบวกฝีเท้าก็ไม่ได้เป็น2รองใครด้วยแต่ด้วยเรื่องของอาการบาดเจ็บและก็น่าจะบวกกับค่าเหนื่อยที่เจ้าตัวเนี่ยก็รับอยู่ถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และก็คาดว่าในสัญญาใหม่ที่สโมสรได้ยื่นไปก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็ไม่น่าจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาด้วยครับก็เลยตัดสินใจแยกย้ายกันดีกว่าคนต่อมาเป็นอองโตนีมาซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 28 ปีครับซึ่งก็ทรงเดียวกับวารานนี่แหละที่ปล่อยออกไปเพราะอาการบาดเจ็บล้วนๆและก็รวมไปถึงค่าเหนื่อยและก็ฟอร์มการเล่นนั่นเองครับรายที่ 3 เป็นแบรนดอนวิลเลียมส์แบ็กซ้ายวัย 23 ปีที่ก็อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ซึ่งก็เคยทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้ช่วงหนึ่งนะครับในยุคของโอเลกุน่าโซชาแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดีและก็ไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทีมครับส่วนรายที่เหลือนะครับก็จะเป็นดาวรุ่งล้วนๆไม่ว่าจะเป็นชาลีแม็กนิลอดีตกองหน้าดาวรุ่งเด็กเทพของแมนซิตี้มาคัส ลอเรนซ์ คีพริมลีและก็รวมไปถึงทอมฮัดเดลสตันที่ทำหน้าที่โค้ชและก็ควบนักเตะของทีมชุดอายุต่ำกว่า 21 ปีครับทั้งนี้ในรายของ 2 นักเตะตัวเก่าอย่างจอห์นนี่ อีแวนส์และก็ทอมฮีตันสโมสรยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งคู่เลยนะครับและก็กำลังเจรจากันอยู่ซึ่งดูแล้วถือว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ทั้งคู่จะอยู่กับทีมต่ออย่างน้อยอีก 1 ปีในส่วนของเมสันกรีนวูดก็ยังคงมีชื่ออยู่ในทีมนะครับกับซีซั่น 2024-25 หรือว่าซีซั่นต่อไปแต่อนาคตนะก็ยังไม่ชัวร์ครับว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ต้องรอการตัดสินใจของ Ineos แต่โอกาสย้ายออกก็ค่อนข้างสูงเลยครับอีกคนที่ก็มีข่าวว่าเตรียมอำลาทีมนั่นก็คือตัวโอมาริฟอร์ซันกองหน้าดาวรุ่งวัย 20 ปี ซึ่งตอนนี้สโมสรก็มีการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาไปแล้วนะครับก็รอแค่ให้ตัวนักเตะนะตอบรับข้อเสนอหรือว่าปฏิเสธก็เท่านั้นครับ ข่าวต่อมาครับไปกันที่เรื่องตลาดนักเตะรอบวันของทีมกันบ้างเริ่มกันที่ดีลแรกเลยนะครับกับเลนี่โยโรปราการหลังวัย 18 ปีของสโมสรลิวทีมในลีกเอิงซึ่งล่าสุดนะครับในช่วงค่ำที่ผ่านมาหมาดๆก็มีรายงานจากทางมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยเปิดฉากตัดหน้าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ของสเปนด้วยการยื่นข้อเสนอจำนวน 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 50 ล้านปอนด์ขอซื้อตัวเลนี่โยโรกับทางลิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยที่ตอนนี้ข้อเสนอดังกล่าวก็อยู่ในการพิจารณาของทีมดังของฝรั่งเศสแล้วเช่นกันซึ่งตัวนักเตะนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของปีศาจแดงเรามาโดยตลอดและก็ถูกคาดการณ์ว่าจะเข้ามาเป็นตัวแทนระยะยาวของราฟาเอล วารานที่เพิ่งจะอำลาทีมไป อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรเรอัลมาดริดก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมอยู่ดี ซึ่งพวกเขานะก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองด้วยนะครับว่าเลนี่โยโรจะเอ็นเอียงมาหาด้วย ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอจากทีมไหนยื่นเข้ามาก็ตาม แต่ทั้งนี้มาก้าก็ได้ยืนยันนะครับว่าเรอัลมาดริดนะยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาในดีลนี้แต่อย่างใด ถึงแม้ว่าจะให้ความสนใจนักเตะอย่างชัดเจนก็ตามครับ ดีลต่อมาครับนั่นก็คือเบนจามินเซสโกกองหน้าฟอร์มแรงของอาร์เบไลป์ซิกที่ก็ยังคงต้องลุ้นไปวันต่อวันนะครับว่าทีมของเราเนี่ยจะเอายังไงกันแน่โดยล่าสุดวันนี้ครับก็มีรายงานจากบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันได้ออกมาเผยความเคลื่อนไหวว่า ในตอนนี้นักเตะกำลังได้รับความสนใจจาก 3 สโมสรในอังกฤษ ได้แก่เชลซีอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา ซึ่งตัวของเบนจามินเซสโกนั้นก็กำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอนาคตของตัวเขานั้นไปฝากไว้กับทีมไหนดีโดยทั้งนี้ครับก็มีการวิเคราะห์กันว่าหากไปเชลซีแน่นอนว่าตัวเขาเนี่ยก็จะได้รับค่าเหนื่อยที่มากขึ้นหลายเท่าตัว หากเขาย้ายไปอาร์เซนอลก็แทบจะการันตีตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของทีมที่ทีมปืนใหญ่ไม่มีอยู่ในตอนนี้ หรือก็อาจจะแค่ไปแย่งตำแหน่งกับไคฮาแวร์ตที่เล่น false nine อยู่ในเวลานี้ครับ ส่วนในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นหากว่าเจ้าตัวย้ายมาก็ต้องแย่งตำแหน่งโดยตรงกับราสมุสฮอยลุนอีกหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งในทีม ซึ่งหากถามถึงการลงเล่นคู่กันนั้นมันก็พอจะมีโอกาสนะครับแต่ก็คงจะน้อยมาก เพราะทีมเล่นระบบกองหน้าคนเดียวมาโดยตลอด นอกจากนี้ที่สำคัญนะครับกับโครงสร้างเรื่องค่าเหนื่อยใหม่ที่อินีออสเข้ามาดูแลนั้น ตัวของเบนจามินเซสโกก็คงไม่ได้รับค่าเหนื่อยเหมือนกับย้ายไปยังอาร์เซนอลหรือว่าจะเป็นเชลซีอย่างมากสุดนะครับก็อาจจะเป็นแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น เราไปต่อกันที่ข่าวลือร่วมกับมอร์เทนฮูมันกองกลางตัวรับของ Sporting Lisbon ที่เริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังไม่นานมานี้ก็มีสื่อใหญ่หลายเจ้าออกมาเล่นข่าวร่วมกับปีศาจแดงของเราไปแล้ว และล่าสุดวันนี้ครับโอโจโก้1ใน 2 สื่อยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสก็ได้ออกมารายงานบ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะคว้าตัวมอร์เทนฮูมันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง 68 ล้านปอนด์ตามที่ทีมเหยี่ยวลิสบอนได้ตั้งเอาไว้ครับโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเนี่ยก็ยังมองว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าทั้งปีศาจแดงและก็สปอร์ติ้งลิสบอนต่างก็เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานครับเพราะว่าเคยมีการซื้อขายนักเตะมาแล้วหลายต่อหลายคนอาทิเช่นคริสเตียโนโรนัลโดลุยส์นานี่และก็รวมไปถึงบรูโน่ ฟ r นันเดสซึ่งแต่ละคนก็ต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากด้วยครับเมื่อย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้สำหรับตัวของโมเทนฮูมันในวัย 24 ปีนะครับก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากในการเล่นเกมรับให้กับ Sporting Lisbon ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อาโมริมด้วยเขาได้ลงสนามในเกมลีกไปทั้งสิ้น 28 เกมนะครับและก็ช่วยทีมเก็บคลีนชีตไป 14 แมตช์ด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้ Sporting Lisbon คว้าแชมป์ลีกในซีซั่นที่ผ่านมาได้สำเร็จด้วยครับ ไปกันที่รายงานต่อมาครับกับเรื่องของบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมของเรากันบ้าง ที่ก็มีข่าวลือออกมาแบบไม่เว้นวันจนออกมาเคลียร์แทบจะไม่ทันกันแล้วครับเดี๋ยวล่าสุดสื่ออังกฤษอย่างเดอะการ์เดียนนะครับก็ได้ออกมาโหมข่าวลือต่อว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสรู้สึกว่าตัวเขาถูกประเมินค่าต่ำเกินไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ต้องการผลักดันตัวเขาเองให้มีค่าเหนื่อยในระดับเดียวกับมาคัส แรดฟอร์ด เจดอนซันโชและก็คาเซมิโร่ที่แต่ละคนก็รับค่าเหนื่อยแต่หลัก 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กันทั้งนั้นครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเล่นไม่คุ้มค่าเหนื่อยกันสักคน ด้วยตัวของบรูโน่ ฟ r นันเดสในวัย 29 ปีนะครับก็คาดหวังว่าสัญญาฉบับต่อไปของเขานะควรจะเป็นสัญญาที่ดีที่สุดในชีวิตค้าแข้งของเขาก่อนจะเข้าสู่ช่วงบั้นปลายอาชีพแล้วและเมื่อมองไปในความเป็นจริงนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกด้วยหากว่าบรูโน่จะคิดจริงๆเพราะเอาเข้าจริงแล้วตัวเขาเองก็ควรจะเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากสุดในทีมด้วยซ้ำครับณเวลานี้ อย่างไรก็ตามครับด้วยการทิ้งท้ายของ The Guardian ที่เผยว่าเซอร์จิม แรดคลิฟมองว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสคือนักเตะที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสโมสรน่ะก็ไม่มีความคิดจะปล่อยเขาออกจากทีมด้วยหากว่าเป็นแบบนี้ก็คงต้องทุ่มค่าเหนื่อยมัดใจกัปตันทีมของเรารายนี้หน่อยละครับ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของลุยส์นานี่อดีตปีกตัวเก่งของทีมยุคป๋าเฟอร์กี้กันนะครับที่ตอนนี้ตัวเขาในวัย 37 ปีก็ยังคงโลดแล่นอยู่ยังไม่แขวนสตั๊ดภายหลังเพิ่งจะมีการแยกทางกับทีมอาดาน่าเดมิสปอร์ในลีกตุรกีมาหมาดๆหลังจบซีซั่นนี้ซึ่งล่าสุดครับเจ้าตัวได้ออกมาระบุด้วยเชื่อว่ายังมีแฟนบอลของปีศาจแดงอีกเยอะเลยล่ะที่ยังคงคิดถึงลีลาการเล่นของตัวเขาสมัยที่คงเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงแม้ว่าจะอำลาทีมมาได้กว่า 9 ปีแล้วซึ่งกับเรื่องนี้นะครับลุยส์นานี่ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมรู้นะว่ายังมีแฟนบอลจำนวนมากคิดถึงการเล่นของผมพวกเขานะคิดถึงลีลาการเล่นของผมบรรดาแฟนบอลคิดถึงสไตล์การเล่นของผมและผมเองก็มีช่วงเวลาที่สวยงามพอสมควรเพื่อพวกเขาและเมื่อผมมองดูช่วงเวลาของผมที่นั่นผมก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยทำเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ด้วยสไตล์การเล่นของผมที่ทำให้ทุกคนนั้น entertain นั่นเอง
หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม